สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทย ช่วงแลงๆเนาะครับเนาะ หลังจากที่กินข้าวน้ำซ้ำป่าเสร็จแล้วก็มาหาเลาะเบิ่งต้นไม้มงคล ต้นอย่างน้อมื้อแลงนี่ คุณตาวิถีไทย <laughs> เออ เพิ่นสิเอาต้นสีสวยๆงามๆดอกมาเออมาลง YouTube เพิ่น <laughs> เออ แม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทย ต้นอันนี้มันจะคือคล้ายๆกับปีกล้วยเนาะแม่นบอกอืมธรรมดาปีกล้วยนี่ มันต้องออกข้างๆบ่แม่นบอกบ่ซะออกยอดแล้วก็โค้งลงเนาะเออโค้งลงแล้วก็ต้องเป็นต้นใหญ่ไดเออต้นใหญ่ อันนี้ผัดต้นน้อยๆผัดคือเป็นมากเป็นปีแล้วนะ เป็นปี อืมเพราะว่าอย่างเพราะว่าอันนี้นี่ มันเป็นจะคือคือกับต้นดอกไม้ท่านผู้ชม เป็นต้นกล้วยนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่มีความงามเกี่ยวกับใบนะ เกี่ยวกับใบเกี่ยวกับดอก นี่ดอกของเราเห็นบ่นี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 ่เห็นบอกซิให้เบิ่งเห็นบ่นี่ดอกของเรานี่ คุณตาวิถีไทยก็ได้มาบอกว่าโห ต้นอันนี้คืองามแท้ มันแม่นกล้วยดิมันแม่นต้นกล้วยอยู่บอกเฮ้ยนี่นี่ได้นี่ เพื่อนของเขานี่ล้มลงแล้ว หรือว่าเป็นต้นไม้ล้มลุกบอกเรียกไหนๆท่านผู้ชมเนาะอืมเบิ่งดูนี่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 ปีกล้วยยอด แต่ว่าใบมันไปใส่เบิดล่ะ ตายเบาใบเพิ่น <laughs> แต่ต้นนี้ขึ้นเนาะเห็นมันตกลงท่านผู้ชมเออตัวนี้ขึ้นใหม่นะแต่โบแม่นกล้วยด่างนะคุณตาวิถีไทยเอามานี่ เป็นกล้วยที่มีสีสันสวยงามเขาเรียกว่ากล้วยบัวสวรรค์ท่านผู้ชมเอ้ยเออปาคุณตาวิถีไทย อยากได้เอาไปปลูกจากกระถางนึงเด้เพิ่นว่ากระถางน้อยๆเนาะ <laughs> เออ ปลูกไว้ความงามซื่อๆดอกท่านผู้ชมเอ้ยอืมบ่ได้กินมากมันดอกอันนี้ ปลูกเพื่อความสวยงามและก็เพื่อเอามารีวิวซื่อๆเออคุณตาวิถีไทยเอามารีวิว ให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าอ๋อแท้จริงแล้ว ในบรรดาต้นไม้มงคลนี่ กล้วยที่เฮาเอามากินนี่ ก็ยังมีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีความงามที่เป็นดอกเป็นช่อขึ้นเนาะแต่ว่ากินบ่ได้บ่เป็นบ่เป็นมากเฮาพอได้กินเห็นบ่มากนี่น้อยๆนี่นี่นี่เออดอกคือคือคล้ายกับดอกอืมเขาบอกว่าดอกกล้วยบัวสวรรค์ที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งใน YouTube นะเอาไปเบิ่งใน YouTube อืมมันก็มีหลายคนออกมารีวิวก็แม่นความเขาอีหลี หรือว่ามีคนเอ่อเห็นต่างบอกโอ้คุณตาวิถีไทย อันนี้มันก็ต้นกล้วยอยู่ แต่ว่ามันจะมันจะโตอยู่หรือเปล่าเพิ่นว่า เออ เป็นกล้วยบัวสวรรค์เหมือนดังที่เขาพูดเขาอะไรไว้ไหมเนาะท่านผู้ชม <laughs> เออ คุณตาวิถีไทยก็มีความรู้บ่ปานใด เกี่ยวกับกล้วยบัวสวรรค์นี่เขาบอกว่ามีหลายสีได้ สีม่วงก็มี สีชมพูก็มีว่าซั่นโหมีหลายสี แม่นอีหลีบอกอืมลองทำถามเบิ่งผู้ที่เคยเอามาปลูกก่อนหมู่เบิ่งเนาะว่ามันใช่ไหมกล้วยบัวสวรรค์หรือเปล่า หรือว่า เสียงนกเพิ่นคุยกันผู้ท่านผู้ชมผู้ผู้ ถึงกกมักม่วงผู้เนาะผู้ผู้ผู้ส่องบ่เห็นแล้ว มันบังกกมักมันนี่กกมักกล้วยแถวนี้ก็ดี อันนี้กล้วยกินตัวนี้ นะ ตัวนี้เป็นกล้วยกินอันนี้ อืม เป็นกล้วยกิน ถึงกกมักม่วงผู้ปินคุยกันจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กเป็นบรรยากาศเนาะอ่ามาเบิ่งต้นไม้เฮาต่อ คุณครู ยกต้นไม้อันนี้เข้ามา เออว่าต้นไม้ <laughs> มันเป็นต้นกล้วย เออ ต้นกล้วยนี่ นักเรียนต่างตกตะลึง โห คุณครูครับ ทำไมต้นกล้วยที่คุณครูยกเข้ามานี่น่ะ มันต้นเล็กจังเลยว่าสั้นต้นเล็กจังเลย ปกตินี่ต้นกล้วยก็จะต้นใหญ่ไม่ใช่เหรอครับว่าสั้น อ่าคุณครูย่อเข้ามาได้หรือไปคุณครูย่อเข้ามาได้อ่า ก็ต้นเล็กนี่แหละ เอามาให้พวกเธอได้วาดได้ระบายสีว่าสั้นได้ระบายสีว่า ต้นไม้ที่มีความงามนี่ นอกจากจะเป็นต้นไม้อย่างอื่นแล้ว กล้วยที่เรากินนะ อันนี้เป็นกล้วยที่เราใช้กินไม่ได้เพิ่นว่าคุณครูว่านะ แต่ปลูกไว้เพื่อเป็นสิริมงคล เป็นเสน่ห์เป็นวาสนาเมตตามหานิยมว่าสันโหแม่นอีหลีบอก อืม นักเรียนวันนี้ให้พวกเธอได้วาดต้นกล้วยนะ แล้วก็ระบายสีให้สวยๆ ซึ่ง มันแตกต่างจากกล้วยทั่วไป เพราะกล้วยทั่วไปนี่ จะมีหมากมีผล แต่อันนี้จะมีแต่ปลีนะ ปลี แล้วก็เวลาที่เขา ขึ้นไปนี่ อันนี้หมากพวกนี้ กะสิบ่ใหญ่ เดี๋ยวเขาสิมาตามเบิ่งอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะว่า มันอาจจะกินได้หรือเปล่าเพิ่นว่า อืม อาจจะกินได้ก็ได้เนาะหรือว่าเป็นพวก ค้างคาวพวกนกพวกหยังมากิน อืม มาจิกมากินเวลามันสุกเวลามันงอมเนาะเออเวลามันสุกเวลามันงอมนี่พวกนกพวกหนูก็สิมากิน หรือว่ามันก็สิเทาะออกไปเรื่อยๆ ตัวนี้เทาะออกไปล่นนี่เห็นบ่นี่ ล่นออกไป อันนี้ก็ล่นออกไปก็เหลือแต่อันนี้ อันนี้ก็ล่นล่นล่นไปเรื่อยๆนะ คือเปลี่ยนกันออกดอกจนจนเหลือดอกเล็กๆ คือโตข้างล่าง คือโตข้างล่างนี่นี่เห็นบ่นี่คือโตข้างล่างนี่นะ คือโตข้างล่างนี่ นี่นี่นี่เห็นบ่เป็นปีเป็นอย่างออกมาเห็นบ่ นี่นี่มันก็สิยาวตั้งแต่พี่แหละเห็นบ่ ยาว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 ขึ้นมาเรื่อยๆ เทาะออกเรื่อยปีลาวนะเห็นบ่นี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 ่หล่นได้ นี่นี่หมากลาวนี่หล่นท่านผู้ชมอืมนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ หล่นหล่นเทาะออกไปเอาง่ายๆอันนี้ก็หล่นออก หล่นออกอืมหล่นออกอันนี้ก็สิคือกันนะตัวนี้คือกันอืม บาดนี้ผู้จัดการเพิ่นก็บอกว่าโอ้คุณตาวิถีไทย กล้วยแปลกๆสีสวยๆแบบนี้ผมก็อยากได้เอาไปปลูกอยู่เพิ่นว่านะเออเพราะว่าแขกจะได้เห็น ว่านอกจากจะเป็นกล้วยธรรมดาที่ปลูกกินแล้วยังมีกล้วยแบบนี้อีกปลูกเพื่อความสวยงามเป็นสิริมงคลนะเขาเรียกว่ากล้วยบัวสวรรค์ป้าแม่นอีหลีบอก ชื่อเป็นมงคลแท้คุณตาวิถีไทยเอออยากได้เอามาปลูก <laughs> เออเออ บาทนี้ เจ้าของอ่าแม่นหยังก็อ่าเจ้าของห้างทองในห้างทองเพิ่นก็บอกว่าโอ้คุณตาวิถีไทย ที่เกี่ยวกับชื่อว่าสวรรค์สวรรค์เนี่ยมันเป็นมงคลเบิดอันนี้คือกันมีคนมาตั้งชื่อว่ากล้วยบัวสวรรค์นี่แห่งเป็นมงคล อยากได้เอามาปลูกเพิ่นว่าเออผมก็มีแค่ต้นนี้กับต้นที่ล้มอยู่นี่นะเดี๋ยวถ้าหากว่าขยายพันธุ์มันแตกหน่อแตกอย่างออก เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิแบ่งขายให้ผู้จัดการแน่ในห้างทองแน่นะและก็อาจารย์ที่เสียเอาไปเฮ็ดเครื่องรางวัตถุมงคลพร้อมนะเพิ่นต้องอยากได้แน่นอนเพราะว่าอย่าง ขึ้นชื่อว่าต้น กล้วยบัวสวรรค์นี่ มันเป็นทั้งอาหารกล้วยสวรรค์บัวสวรรค์บัวก็คือดอกบัวเนาะดอกบัวที่อยู่บนสวรรค์ เป็นต้นไม้มงคลแน่นอนเอาไปเฮ็ดเครื่องเอาไปเฮ็ด เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลนี่ก็เปรียบ เชกเช่นเดียวกับเอ่อมีสิ่งที่เป็นมงคลอยู่บนสวรรค์มาอยู่ในกระโตเฮาเบิ่งหนูอาจารย์ละเว้า <laughs> เออแต่ถ้าหากว่าได้มีมีข้อแม้ได้ ข้อแม้ว่า ถ้าหากพวกเธอนี่ถือคติปฏิบัติธรรม หรือเอ่อเป็นคนดีอืมเป็นคนดีสิ่งที่เป็นมงคลนี้กะสิมีฤทธานุภาพนะ เฮ็ดให้พวกเธอส่งให้พวกเธอนะ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานหรือมีแต่แนวสิ่งดีๆเข้ามาหาอ่าแต่ถ้าหากว่าเป็นคนมะเลกเกเรเป็นคนบ่ดี สิ่งที่ได้รับไปที่ประกอบด้วยวัตถุมงคลนี่นี่นี่ เอ่อด้วยกล้วยกล้วยบัวสวรรค์นี่ กะ เปรียบประดุจกับ ก้อนหินดินทรายทั่วไปบ่มีประโยชน์หยังนะ <laughs> อันนี้เพิ่นเป็นกุศโลบายให้ลูกศิษย์เพิ่นถือคัดปฏิบัติดีนะ บาดนี้ เอ่อ เวลาที่ ผู้จัดการเพิ่นเพิ่นลงมาที่ร้านอาหารคุณยายเนาะเพิ่นก็บอกว่า คุณยาย วันนี้คุณตาวิถีไทย มารีวิวต้นกล้วยบัวสวรรค์นะว่าซั่นคุณยายเห็นหรือยังต้นเล็กๆนะต้นเล็กๆน่ารักมากเพิ่น <laughs> เออเพิ่นเอาไปปลูกไว้อยู่หลังเฮือน อ่าอยู่หลังกำแพงหลังบ้านอืมต้นสวยๆดอกสวยๆ อ่าสีชมพูด้วยเพิ่นว่าสีแดงออกดมชมพูแล้วก็นี่นี่ดอกของเขานี่เป็นสีเหลืองเป็นสีเหลืองเพิ่นเอาให้ยายเบิ่งนะเพิ่นเอาให้ยายเบิ่ง ยายก็บอกว่าโหงามได้ต้นนี้งามงามคุณเออผู้จัดการสวยมากเลยว่าซั่นสวยมากเลย แล้วผู้จัดการได้มาปลูกหรือยังว่าซั่นโอ้ยังยังยัง คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่ามีต้นไม้ต้นนี้ต้นเดียวคือต้นกล้วยนี่ต้นเดียวยังบ่ทันได้แทงหน่อออกนะยังบ่ทันได้มีสมาชิกใหม่เดี๋ยววันไหนที่มีสมาชิกใหม่ล่ะคุณตาวิถีไทยสิมารีวิวให้เบิ่งอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ยังมีแค่ต้นเดียวต้นเดียวนะต้นเดียวอืมเอาอดใจรออดใจรอแต่ก็แนะนำแนะนำนะ คุณยายเพิ่นนี่น่าจะมีอยู่ต้นกล้วยบัวสวรรค์นี่อ่า ผู้จัดการอยู่ในหั่นแม่นบ่ลองถามเบิ่งหนูว่าคุณยายเพิ่นมีอยู่บ่ คุณยายแล้วก็บ่ปากนะแล้วก็ไปข้างหลังเฮือนจักน้อย แล้วก็ ย่อกระถางต้นกล้วยบัวสวรรค์อันนี้ออกมา ต้นอันนี้ใช่ไหมผู้จัดการว่าสันต้นกล้วยบัวสวรรค์สีนี้ใช่ไหมโอ้ผู้จัดการทึ่งนะทึ่ง เป็นไปได้อย่างไรคุณยาย ต้นไม้ทุกอย่างเกือบทุกประเภทนี่คุณยายสิมีนะเอาเอาจังซีเอามาให้ผม สองต้นเพิ่นว่าผมจะเอาไปปลูกที่บริเวณ อ่าสวนไม้มงคลของผมเวลาที่แขกเบิ่งนี่มันก็สิมีสีนั่นดอกไม้สีนั่นดอกไม้สีนี่ไว้เบิ่งนะไว้เบิ่งเพื่อความสวยงามเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บรรดาแขกที่มา เยี่ยมมาพักโรงแรมมาศึกษาดูงานมาจัดอบรมสัมมนาเออปฏิโท <laughs> บัดนี้ เวลาที่นักท่องเที่ยวในช่วงบ่มีโควิดเนาะเพิ่นก็มา ผู้จัดการ ตอนที่ผมทานข้าวผมมองไปด้านนอก นอกกระจกนี่นี่ ตรงเป็นสวนน่ะเห็น อะไรที่เป็นดอกสีแดงๆเหมือนหัวปลีมากเลยแต่ผมว่าแต่ใบเขานี่ก็เป็นใบกล้วยนะอืมแต่ทำไมมันต้นเล็กต้นกระทัดรัดเหมือนต้นกล้วยแคระนะอืมต้นกล้วยแคระเออบอนไซรู้จักคำว่าต้นกล้วยบอนไซ มันก็จริงอย่างที่แขกเขาสังเกตเพิ่นว่าอาจารย์ไอไอไอผู้จัดการ ผมมีพนักงานที่มีความรู้เกี่ยวกับกล้วยต้นนี้อยู่ครับ แล้วก็ต้นไม้บัวสวรรค์ แล้วก็ต้นไม้อื่นๆ เดี๋ยวผมจะให้พนักงานของผมไปเป็นมัคคุเทศก์แนะนำต้นไม้ต่างๆเพิ่นว่า เออ เอาได้การได้การ ผู้จัดการยอดเยี่ยม ประทับใจนะ บาดนี้เวลาที่เช็คเอาท์ออก เพิ่นก็สิให้ดาวนะ เอาดาวให้โรงแรม ว่าโรงแรมอันนี้มีการบริการระดับใด ดีบ่ สมคำล่ำลือ ห้า ดาว พรีเมียมบ่ หยิบดาวขึ้นใส่กล่องนะ คือการให้คะแนน สอง สาม สี่ ห้า ผมให้ ห้า ดาว เพิ่นว่าโรงแรมผู้จัดการ ถือว่าเป็นการบริการได้ยอดเยี่ยม โอ้ ผู้จัดการเพิ่นว่ายังไง เดี๋ยว นอกจากจะบริการยอดเยี่ยมแล้ว ทางโรงแรมเรามีโปรโมชั่นว่าซั่น ในช่วงนี้ใครที่มาพักมานอนค้างมาจัดกิจกรรมอะไรที่โรงแรม เรามีไม้มงคลเป็นของที่ระลึกว่าซั่น พาที่ พาที่โทไปโรงแรมอื่นได้แต่บิน ได้แต่บินเสียค่าเสียเงินแล้วก็ใบไอ้ใบเสร็จรับเงินเนาะ <laughs> มาโรงแรมอันนี้นอกจากจะได้รับการบริการที่ประทับใจแล้ว ยังได้ต้นไม้มงคลไปเป็นของที่ระลึกอีก ปฏิโท โรงแรมอันนี้อยู่ใส่เนาะ คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> อยากไปเด้ เออ อยากไป อยากไป อืม เอาละเนาะ สำหรับมื้อนี้ คุณครูล่ะ คุณครูเอามาให้นักเรียนได้วาด ยังบ่ทันได้วาดซ้ำนะ คุณตาวิถีไทยก็พูดไปถึงเรื่องอื่น เอาละ นักเรียนหยิบกระดาษดินสอขึ้นมา วันนี้คุณครูจะให้พวกเธอวาด ต้นกล้วยบัวสวรรค์นะ พวกเธอดูดีๆ หัวปลีหัวนี้นะ เป็นสีแดงหรือสีชมพู แต่ว่านี่นี่มากของเรานี่ นี่นี่มากของเรานี่ เป็นสีเขียว แล้วก็ไอ้ตรงปลายของเขานี่ เป็นสีเหลืองนะ เป็นสีเหลือง สวยงาม เธอระบายสีให้ดีๆนะ ว่าซั่น <laughs> เออ คุณครูจะให้คะแนน สิบส่วนสิบ อืม บาทนี้ระดับมหาลัยนะ ระดับมหาลัย คณาจารย์ เออ เขาเรียกอาจารย์เนาะ ยกกระถางต้นกล้วยบัวสวรรค์นี้เข้ามา ก็ถือว่าต้นบัวใหญ่นะ พอยกได้ เอ่อ อาจารย์ผู้ชาย วันนี้นิสิตที่รักทุกท่าน ว่าซั่น เออ อาจารย์จะให้พวกเธอได้มาศึกษา ต้นกล้วยบัวสวรรค์นี้โดยละเอียดโอ้โดยละเอียด ตั้งแต่ญาติวงศาคณาญาติของเขามาจากไสพื้นเพมาจากประเทศใด อยู่กินอยู่แบบใดเออขยายพันธุ์แบบไหน เอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เอามาสกัดเนาะขยายพันธุ์โดยการเพาะเนื้อเยื่อได้ไหมเออเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เหมือนอาจารย์ท่านหนึ่งที่เอาไป เพิ่นได้ทดลองในห้องวิทยาศาสตร์นะแล้วก็โอ้มีคนก็ไปศึกษา แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดลง YouTube พร้อมการขยายพันธุ์โดยเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อต้นกล้วยเนาะประสบผลสำเร็จ และก็ได้กล้วยที่ตรงกับสายพันธุ์ของแม่นะของแม่บ่สิเป็นต้นด่างแน่บ่ด่างแน่ได้เบิดนะ แต่ถ้าหากว่าเป็นกล้วยด่างแห้งคักเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยซื้อกล้วยด่างมาอยู่นะกำลังแทงยอดออกมาสำนี้แหละ <laughs> อาจสิเป็นของปลอมหรือเป็นของแท้ต้องมาตามดูมาตามเบิ่งกันเนาะท่านผู้ชมเนาะอืมถ้าเป็นของแท้เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยก็สิมารีวิวกล้วยด่างไหนท่านผู้ชมเอ้ยเออแต่ตัวนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะท่านผู้ชม Happy Ending ทุกคน ผู้จัดการก็เอาไปปลูกที่โรงแรม อาจารย์ ก็เอาไปสอนนักเรียน นักสอนเกี่ยวกับการวิเคราะห์วิจัยอืมการ โดยละเอียดไปโดยละเอียดเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างเรียกว่าการไปสกัดสกัดนะสกัด ทำเป็น เกี่ยวกับ ยาสมุนไพรได้ไหมหรือเป็นประกอบอย่างอื่นอย่างนี้เป็นต้นเนาะท่านผู้ชม คุณครูก็เอาไปให้นักเรียนได้วาดได้เขียน ผู้จัดการก็ไปปลูก นายห้างทองก็เอาไปปลูกในกระถางมังกรกล้วยบัวสวรรค์มีแต่คนมาซื้อของเราเอาเออตั้งแต่ ยังบ่ทันได้เอา กล้วยบัวสวรรค์อันนี้มาปลูกในกระถางมังกรก็มีคนมาซื้อเยอะอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าเอาอันนี้มานะ แห้งมีลายขึ้นว่าซั่นเออปฏิโท อาจารย์ <coughs> ขออภัยครับ ที่เอาไปเฮ็ดเครื่องรางวัตถุมงคล เพิ่นกะบอกว่าถ้าหากว่าได้ตัวนี้ไปผสม เป็นมวลสารวัตถุมงคล ยิ่งจะทำให้คนมีเมตตามหานิยมได้เครื่องรางที่มีฤทธานุภาพว่าซั่นเออมีกุศโลบายสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาให้เป็นคุณดีมีคุณธรรม <laughs> ถือคัดปฏิบัติธรรมว่าซั่น <laughs> เออบ่เป็นมะเลกเกเรนักเลงหัวไม้อ่าของขลังวัตถุมงคลกะสิบ่มีฤทธานุภาพลาเว้าเออ คุณยายเด้ มีต้นกล้วยแบบนี้ให้ ผู้จัดการด้วย happy ending อีกเนาะเออ happy ending บาทนี้บาทนี้ เบิดหรือยัง คนที่ไปสมัครงานกับผู้จัดการถึงฤดูการสมัครงาน เพิ่นก็บอกว่า เอาเธอนั่งลง เอาด้านเอาด้านขวาก่อนเนาะด้านขวาก่อน ด้านขวานี่ เพิ่นก็บอกว่า เธอมีต้นไม้มงคลอะไรบ้างที่อยู่ที่บ้าน พูดมาสิว่าซั่นคนที่อยู่ทางขวามือนี่ ต้นกล้วยบัวสวรรค์อ่าสีชมพูสี ม่วง อ่าต้นหนวดปลาหมึกด่าง ต้นเงินไหลมาอ่าต้นเสน่ห์จันทร์ขาวเสน่ห์จันทร์แดงเสน่ห์จันทร์เขียว เว้าเป็นสิบสิบต้นนะ ผู้จัดการบอกว่าพอพอพออืมพอแล้ว <coughs> เอาคนนี้เด้ คนนี้ก็บอกว่า ผมไม่รู้จักต้นไม้อะไรเลย ผู้จัดการเพิ่นว่า ผู้จัดการก็บ่ได้ว่าหยังนะ ก็ให้กำลังใจ เอาละคนเราก็ไม่ได้เก่งไปเสียทุกอย่าง ไม่ได้เก่งไปทุกเรื่อง แล้วก็แต่ละคนก็จะเก่งไปคนละอย่างคนละเรื่องว่าสันให้กำลังใจได้ เอาพวกเธอกลับไปก่อนนะ ถ้าได้ความอย่างไรแล้วผู้จัดการจะ โทรประสานไปว่าสันเออบัดนี้ ยกโทรศัพท์ไปทางคนที่อยู่ทางขวามือ กริ๊งสวัสดีครับ อืม เธอใช่ไหมที่ให้สัมภาษณ์ผู้จัดการเมื่อวานนี้ว่ามีต้นไม้อะไร มงคลเยอะแยะเลยทั้งกล้วยบัวสวรรค์ด้วย ครับผมนี่แหละว่าซั่น พรุ่งนี้นำเอกสารมาสมัครนะ แล้วก็นำกล้วยบัวสวรรค์สักสองสามต้น มาปลูกที่โรงแรมของเราด้วยนะว่าซั่นเออได้การ ได้ ทั้งพนักงานที่มีความรู้เกี่ยวกับต้นไม้มงคล ได้ทั้งต้นไม้มงคลมาปลูกพร้อมเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้ได้การได้การผู้จัดการนี่ <laughs> เอาละเนาะสำหรับวันนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลก ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้พ้นจากสัมภเวสีผีวิญญาณชั่วร้ายนะ ผีวิญญาณเร่ร่อนต่างๆ ให้หนีไปไกลๆ ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคล และถ้าหากว่ามีสิ่งที่มันอย่างก็เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะแต่ชาติปางใดบ่ฮู้ละเฮาก็บ่ฮู้ที่ตามมาจองร้างจองผานจองกรรมจองเวรนี่ขอให้ละเว้นละวางปล่อยวางนะยกเลิก ละเว้นจอง เขาเรียกว่าไม่จองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันเนาะปล่อยวางปล่อยวางอืม ให้ไปสู่ภพภพภูมิที่ดีไปภพภูมิสู่สุคตินั่นละนั่นละเป็นสิ่งที่ยอดปรารถนาของคนที่มีความเชื่อถึงเจ้ากรรมนายเวรเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับมื้อนี้พระเอกของเรื่องก็คือ กล้วยบัวสวรรค์ไม้มงคลครับ ท่านผู้ชม